ไป
ครับผม วันนี้เราจะมารีวิวกีตาร์ตัวนี้ครับ ข้างหน้าเป็น ไม้ spruce นะครับ เป็น solid spruce แล้วก็ใช้ back เป็น laminate rosewood นะครับ ส่วนคอเป็นมะฮอกกานีครับ fretboard เป็น rosewood เรามาฟังเสียงกัน ลองดูนะครับ หรือว่าลองจะเล่นเป็น picking เสียงเบสโอเคครับ เสียงสูงก็ค่อนข้างชัดเจน นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 4,300 บาทพร้อมกระเป๋าครับผม กระเป๋าก็จะเป็น gig bag อย่างดีครับ ราคาไม่สูงนะครับ เพราะว่าได้ตัวข้างหน้าเป็นไม้แท้ เป็น solid spruce เลย เป็นไม้แท้ นะครับ สีค่อนข้างเหลืองสวยครับ ไม้ค่อนข้างแห้ง ส่วนข้างในก็จะมีกระดูกงู มี bracing ที่ค่อนข้างแข็งแรงครับ โอเค ถือว่า cutaway ด้วย เป็น cutaway ด้วย ในราคาขนาดนี้ได้ตัวนี้มาก็ถือว่าโอเคครับ
เอาเป็นแบบประมาณอะคูสติกซะหน่อยได้ยินเสียงตบ
สักหน่อย ประมาณนี้คร่าวๆ
โอเค ถ้าสนใจก็สั่งมาได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ Kama
ใช่ครับ เป็นคาม่า
ของดีเลย
ทูบิดโอเคครับ
4,300 รวมกระเป๋านะจ๊ะ ส่งถึงบ้านแพ็คแน่นหนา ค่ะ